มกทายกมั้งมาเรียกลุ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 กคุณลุกลุกลุกสิ ทำไมอะครับเดี๋ยวจะเอาศพไปทำพิธี ฮะพอเราได้ยินเสียงตบปุ๊บลุกดึงด้วย สรุปว่านักดนตรีคนที่วิ่งถึงก่อนน่ะที่ปูเสื่อนอนน่ะว่ามีเพื่อนนอนแล้วน่ะ มันนอนอยู่กับศพ
จริงๆกับคนไทยอ่ะ
เออ
คนไทยมันก็อยู่กับวัดอยู่กับวามาแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมแบบ
อ่า
จ้ะ
อย่างเมื่อก่อนออกเดินสาย ทัวร์คอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ก็ไปนอนวัดเหรอพี่ชาย
ไปนอนวัด
หล่อแม่
น้องคนลุกทุ่งคนอย่างเงี้ยก็จะนอนกันอย่างงี้เนาะ
เมื่อก่อนเนี้ยคือมันไม่ได้เก็บ ใช่แล้วยิ่งไม่ดังมากเรียกคนไม่ได้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้นอนถ้าเก็บได้เป็นหลักแสนนะเขาก็จะเปิดห้องโรงแรมจิ้งหรีดโรงแรม
โรงแรมอ่ะ
อ่า
จิ้งหรีดต้องบอกโรงแรมจิ้งหรีด วันหนึ่ง250ไม่เกิน300 แดนเซอร์นักดนตรีคอนวอยหมดสิทธิ์นอนอยู่แล้วนักดนตรีกับแดนเซอร์ก็จะได้นอนโรงแรมสมัยที่คุณแม่อยู่นะตอนนั้นเขาเรียกหางเครื่อง
เออ
ถ้าเก็บคืนไหนเก็บได้หลักแสนขึ้นคุณมีสิทธิ์ได้นอนโรงแรม
ได้นอนโรงแรม
อ่า
แต่ถ้าคืนไหนเก็บได้ 30,000 50,000 70,000 มันไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นก็
นอนวัด
นอนตามวัดนะน้ำตกเอ่ยโรงเรียนเอ่ย
น้ำตก
น้ำ
น้ำตกนี่ได้
คือมันมาอุทยานอะไรเงี้ยเหรอหรือ
อุทยานใช
อ๋อเพราะว่าถ้ามี่น้ำตกปุ๊บก็อาบน้ำอาบท่ากระโดดลง
ใช
อ่
่
สระได้
ซัก
า
เลย
ผ้าก็เรียบร้อยอย่างน้ำตกพลิ้วเนี่ยประจำเลยไปชนกันตอนนั้นก็มีวงเอกชัยมีวงอภพรมีวงสุนรีมีวงเสรีมีวงยอดรักโอ้รวมกันอยู่งั้นน่ะ
อ๋อ ไป เหรอ
ทุกคนนอนน้ำตก
เคยขึ้นรถเคย แล้วเคยขึ้นรถผิดกัน
หาเครื่องก็เถอะ
หาเครื่องมาพรไปขึ้นรถเอกชัย
มัน
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
นะ เออ
คือไม่ต้องได้หลับแน่นอนไฮโลทั้งคืน สู้ตั้มไปแม่โอ้ยอย่างนี้ปี้อยู่อย่างเงี้ย
ก็ว่า อ๋อเขาแล้ว ที่แดนเซอร์เวลา ที่เวลาแดนเซอร์เขาเต้นแล้วเหมือนแบบไร้อารมณ์กันคือแบบเนี้ย
นั่นแหละ
เพราะว่า
โด
เล่นไฮโลกันอยู่เมื่อคืน
น
บร
แดด
รยากาศตอน
มันสนุกนะ
เหรอ
พอคิดแล้วมันก็สนุกแต่ทีนี้ <laughs> พอแบบไปนานๆบางทีก็นอนวัด
จะไงวะ เออ
บางทีก็โอเคไปติดต่อเจ้าวาดแล้วให้ค่าน้ำค่าไฟ100
ฮะ
ไปให้เขา100 เดียวกูก็ปิดไฟว่ะจริงๆด้วย ไปติดต่อ100มึงน่าจะให้เขาสัก500ไหมผู้จัดการบงให้500สิ ท่านก็จะได้เต็มใจให้พวกเราได้นอนได้ซักผ้าบ้างได้อะไรบ้างก็โอเคท่านก็ให้นอนก็สักพักหนึ่งก็เอาละเดี๋ยวมาไล่มีอยู่วันหนึ่งนะ
เออ
ไปนอนกันเราก็ แย่งกันเพราะศาลาเนี่ยบางทีถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ย
มันติดมัน
เราต้องอยู่ในศาลาใช่ไหมก็มีนักดนตรีมีอยู่คนนึงวิ่งเลยแบบกลัวได้ที่ไม่ดีโอ้ยมีคนนอนอยู่ไปนอนอยู่ข้างเลย
ไปจองไปจอง
ไปจอง
นอนอยู่ข้างๆเลยเราก็นอนอยู่ใกล้ๆแหละเพราะเรากลัวผีเพราะว่าที่วัดมันต้องมีผี
ถูก
ผี
เรานึก
แม่
วัดกับผีของคู่กัน
อย่างนั้น สักประมาณ6 โมงเสียงมีเขาเรียกอะไรมักทาย
มัคทายก
กหรือสับปะเหร่อก็ไม่รู้มาเรียกมักทายกมั้งมาเรียกลุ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 กคุณลุกลุกลุกสิ ทำไมอะครับเดี๋ยวจะเอาศพไปทำพิธี ฮะพอเราได้ยินเสียงตบปุ๊บลุกดึงด้วย สรุปว่านักดนตรีคนที่วิ่งถึงก่อนน่ะที่ปูเสื่อนอนน่ะว่ามีเพื่อนนอนแล้วน่ะ มันนอนอยู่กับศพ มันนอนอยู่กับศพ
ที่นอนอยู่ก่อนแล้วเหรอแม่
ที่นอนอยู่ก่อนแล้วเขาเอาผ้าขาวคลุมไว้แบบว่านอนตัวตรง ไอ้นี่แบบหลอนทำงานไม่ได้เลยจับไข้ไปตั้งหลายวัน
แล้วนอนทั้งคืนไปแล้วว่ะ
ใช่คุณมันมีอย่างนี้เราแบบว่านี่ก็หลอนเพราะว่านอนอยู่ข้างๆนอนอยู่ไม่ไกลแค่นี้เองหนูอันนี้ศพสองคนก็นอนกันคุณแม่ก็นอนอยู่อย่างเงี้ยก็ไล่กันไปอย่างเงี้ยไม่โอ้โหวันนั้นน่ะ
นอนกับศพ
หลอนนะคุณแล้วเขาก็มาแบบเขาก็เอานั่นยัดจมูกไว้แล้วพอเขาเปิดมาสำลีอะไรเต็มหมด
เออแม่
มองเผินๆนึกว่ารำคาญเสียงกล เอาสลีมาอุดหู
พอเปิดมาซิดหน้าซิดแล้วก็นอนแบบแหม อารมณ์ดีเหลือเกินประมาณว่ากูไม่เหงาแล้วคืนแรกมีคนมาช่วยกูนอน
เออ เออ
โอ้